5 60 62 4 6 51 -9 80 ไม่ทัน 5 48 66 -9 41 -5 9 5 30
น้องนาคา MA 1 หลัก 10 ชั้น เลเวล 5 พร้อม 3 8 6 1 2 1 4 5 3 6 ตอบ
39
ถูกต้องครับ ข้อต่อไป 1 9 ลด 7 ลด 1 5 2 8 ลด 6 5 9 ตอบ
25
ถูกต้องครับ ข้อต่อไปพร้อม 3 2 4 8 5 9 8 9 8 ตอบ
48